ร้านนี้ประมาณขายมาเกือบ50 ปีแล้วจ้า น้ำหมูแดงค่ะจ้าหอมค่ะเครื่องยาจีนเอาให้ลูกค้าเรากินดีๆของดีๆเราอยากให้ลูกค้าที่สั่งแอปมาคอมเมนต์เรามากเลย จริง
วันนี้จะคงมาเดินแถวๆตลาดซุ้ยเหมือนเดิมครับนี่เป็นถิ่นสตรีทฟู้ดที่โด่งดังของจันทบุรีครับวันนี้จะแวะมา ร้านข้าวหมูแดงครับที่เรียกว่า เติบโตมาพร้อมกันเลยอายุไม่ต่ำกว่า50 ปีนะ
นี่คือข้าวหมูแดงในตำนาน นานมากๆรู้จักกันตั้งแต่เรียนประถมมัธยม กินมาตั้งแต่ร้านเดิมอยู่เนินโรงเรียนอนุบาล จอดรถลำบากแต่ก็ต้องยอมเพราะบอกตรงๆว่าติดใจในน้ำราดหมูแดงแม้ว่าของจะหมดเหลือแต่ข้าวกับน้ำราด ก็เอานะ ร้านข้าวหมูแดงเจ๊แมว ตั้งแต่เริ่มต้นที่เนินโรงเรียนอนุบาลเปิดขายในช่วงเช้าๆ พอช่วงบ่ายๆถึงค่ำ ก็มาเจอกันที่ตลาดซุ้ยหน้าห้าง ร้านข้าวหมูแดงที่มีอายุเกือบ50 ปี ต้องมีทีเด็ดที่ขายดีมานานขนาดนี้เลี้ยงดูแฟนคลับมาอย่างเหนียวแน่น บางครอบครัวกินมาตั้งแต่พ่อไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังคงความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยความเข้มข้นของน้ำราดที่มีส่วนผสมหลายอย่าง หอมมากอร่อย ใครเห็นน้ำราดแดงๆนี่ไม่ได้หวานอย่างที่คิดนะ แต่ว่ามีครบรสและกลมกล่อม หอมเครื่องเทศที่บอกไม่ถูกว่ามีอะไรบ้าง ส่วนเครื่องอื่นๆหมูกรอบที่กรอบมากหมูแดงที่นุ่มฉ่ำ ครบครันความเป็นข้าวหมูแดงสูตรพิเศษเข้มข้น
ดีค่ะ ชื่อมดค่ะนี่คือเจ๊มดไม่ใช่เจ๊แมวค่ะ
เจ๊แมวคือ
แม่ค่ะ
คุณแม่เป็นคน คิดเริ่มสูตร
รับมาอีกทอดนึงอะค่ะ จากอะไรนะวิบูลย์สุขค่ะ นครปฐม
จุดเด่นมันคืออะไร
น้ำหมูแดงค่ะจะใส่งาค่ะ มันมีใส่ถั่วกับใส่งา หอมค่ะเครื่องยาจีน มีหลายอย่างส่วนผสมมันเยอะจัดตะไคร้ผักพริกอ่อน ผักชีฝรั่งผักชีไทยหลายๆอย่างเท่าที่นึกออกประมาณร้านนี้ประมาณขายมาเกือบ50 ปีแล้วจ้า
ตอนที่เป็น เนินอนุบาลนะ เริ่มมาพร้อมกันไหม
ใช่ค่ะเริ่มมาพร้อมกันขายที่นู่นเสร็จแล้วก็มาต่อลงมาขายเมื่อก่อนขายอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
นู่นก็เช้า
ใช่ค่ะประมาณบ่ายๆเขาก็ลงมาขายนี่ตอนเตี่ยขาย ตอนนี้เลยมาสืบทอดจากเขาเพราะเขาอายุเยอะแล้วแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยมือให้เราทำน้ำนะ
อ๋อ
ใช่เขาทำเองแล้วนอกนั้นเราทำหมดเฉพาะน้ำแต่ยังทำอยู่77ยังทำน้ำให้อยู่เลยใช่ค่ะ
เท่ากับว่าคุณภาพเหมือน50 ปีที่แล้ว
โอเคเหมือนเป๊ะสูตรเดิมใช่
แล้วเรื่องของนี่ล่ะ
อันนี้ทำเองหมดค่ะได้หมดแล้วค่ะทำเองหมด
ขาดแต่ สูตรน้ำแดง
ใช่เขายังไม่บอกเขากลัวไปขายสูตรเขา ตอนนี้มี2สาขาค่ะอยู่ศิลพรสาขาหนึ่งค่ะเป็นพี่สาวจ้ะใช่คนสวยแห่งเมืองจันทร์ <laughs> นางงามค่ะนางงามจันทบูรณ์
และจุดเด่นของร้านนอกจากน้ำแดงที่มีอะไรอีกหมู
หมูกรอบหมูกรอบ
หมูกรอบ
ใช่หมูกรอบใช่นี่สาม นี่ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบคอหมูย่างไก่ทอดไก่อบจ้ะ ก็ช่วงโควิดแรกๆก็ไม่ดีนะคะพอมาได้สักพักนึงก็โอเคเหมือนกันแต่ถ้าเก็บร้านเร็วก็ เราเอาออกเร็วหน่อยแล้วก็ยังขายได้นะยังขายได้ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เราใช้ ของดีค่ะอย่างอันนี้อ่ะ มันมีสองเกรดเราก็ใช้เกรดหนึ่ง เพราะโลนึงตอนนี้ก็ยังไม่ลด200อยู่
อ๋อ
อันก็200อันนี้ก็200
อ๋อ
ยัง200อยู่เราอันนี้เราก็ให้เขาตัดมาอย่างดีราคาเท่ากันเลยนะคอหมูย่างกับหมูแดงอันนี้ใช่ ขายเราก็ใช้เบอร์2เราก็ใช้ของเท่าเดิมเหมือนเดิมเราไม่ลดราคาของเราลงเลยสู้ไหวสู้ไหว เอาให้ลูกค้าเรากินดีๆของดีๆใช่ไก่เราก็ใช้ไก่ตัวเราไม่ใช้ชิ้นส่วนไก่เลย
กินดี
อ๋อนี่เขาใช้วันละ20อันนี้6อันนี้3แต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่แต่เงียบๆหน่อยก็ลดลงมานิดนึง
ๆไปพึ่งทางแอปได้อย่างมาก
ได้ก็ได้เยอะอยู่นะวันหนึ่งหลายพันอยู่นะ แต่เราก็ยังให้ลูกค้าเท่ากับอยู่ที่ร้านเราไม่ได้ลดไอ้ของ
ไม่ได้ลด ไม่ได้ลดของ
ไม่ลดเลยเยอะเยอะเยอะกว่ากินที่นี่อีกนะ เราอยากให้ลูกค้าที่สั่งแอปมาคอมเมนต์เรามากเลยนี่ จริง
พิเศษข้าวหมูย่าง
ให้เยอะกว่าไหมอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เริ่ม ถ่ายทอดรุ่นหนึ่งนะ
ใช่ค่ะถ่ายทอดให้ลูกชายค่ะ
รุ่นที่สาม
แต่เขายังเด็กนะเราก็ทำได้ทำไปก่อนเขาก็พยายามเข้ามาช่วยเราแหละของวันนี้ก็ต้องเรียนรู้เนาะค่ะ
ตามยุค
เปลี่ยนแปลงสูตรมัน
หมายถึงว่าไปเพิ่มเติมให้มีมูลค่าเพิ่ม
ใช่ใช่เราก็เพิ่ม สมมติเขาทำจืดหน่อยเราก็เพิ่มรสชาติขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
พ่อแม่รู้ป่ะ
รู้นะก็บอกเขา ก็ดีก็ ลูกค้าก็แบบกินเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ ใช่รสชาติมันเข้มข้นขึ้น เมื่อก่อนใช้เต้าเจี้ยวขวดละ18 บาทตอนนี้ใช้เต้าเจี้ยวขวดละ45 บาท เราก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนยี่ห้อเป็น ตอนแรกใช้ตาถั่วตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตาเด็กให้มันดีขึ้นให้มีคุณภาพขึ้นอะไรอย่างนี้ไงเราก็เราทานด้วยใช่ไหม ลูกค้าทานดีเราก็ แบบให้ลูกค้าทานดีๆอย่างเงี้ยของดีๆอย่างเงี้ยเราก็ทานอยู่ในนี้หมดใช่ป่ะ ลูกเต้ากินอยู่ในนี้หมด เขาใช้ของดีนี่ก็ใช้เนื้อสันอย่างดีเลยนะ สันนอกแบบ ก็ ใช้ของดีๆเราไม่ใช้แบบหมูชิ้นส่วนหมูอะไรประมาณนี้
เวลากินข้าวหมูแดงมีอีกอย่างหนึ่งที่เข้ากันก็คือ น้ำพริกเกลือเนี่ยนะฮะที่ให้ความเปรี้ยวเผ็ดเพราะเวลากินมันจะมีหลายมิติกับหวานนิดๆเค็มปลายๆและมีเปรี้ยวตัดเวลากินพร้อมๆกันมันจะหอมฟุ้งอยู่ในปากเพิ่มรสชาติในการกินได้อย่างดี
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่มาอุดหนุนร้านเจ๊แมวข้าวหมูแดงถึงแม่ค้าหน้างอไปหน่อยแต่แม่ค้าใจดีนะคะ
คนดี
ใช่ค่ะ
แต่อาจจะยุ่งๆอยู่
ใช่ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้
ค่ะ
โอ้โหเพิ่งเคยเห็นหน้ายิ้มยิ้มเนี่ย
<laughs> ลูกค้าไม่ค่อยเคยเห็นหน้ายิ้มๆอะค่ะ <laughs>